สวัสดีครับท่านผู้ชม Sport108 Story วันนี้จะพามาพบกับเรื่องราวของ2ปราการหลังทีมชาติไทย เอเลียส ดอเลาะและปวีตันทเตมี แนวรับคู่หู ผู้ใช้ฝีเท้ากลบเสียงวิจารณ์ ก่อนหน้านี้ภาพจำของแฟนบอลชาวไทยกับเอเลียส ดอเลาะ ปราการหลังลูกครึ่งไทยสวีเดน กับปลั๊กปวีตันทเตมี ต้องยอมรับว่าค่อนข้างจะเป็นลบพอสมควร ทั้งสองเคยถูกเรียกติดทีมชาติไทยยุคอากิระนิชิโนะในฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชีย รอบ 2 กลุ่ม G มาแล้ว เอเลียส ดอเลาะได้ลงเล่นเป็นตัวจริง นัดบุกไปแพ้มาเลเซีย 1-2 ซึ่งเขากลายเป็นจุดอ่อนของทีมด้วยสไตล์การเข้าบอลที่ช้า คุมเกมรับยังหลวม มีหลุดให้เห็นหลายจังหวะ รวมถึงผลงานกับทีมการท่าเรือเองก็ยังไม่สม่ำเสมอ ส่วนปวีตันทเตมี ก็จัดว่าเป็นกองหลังตัวเรียกใบแดงและจุดโทษ ทั้งในสีเสื้อของทีมชาติไทยและสโมสรราชบุรีมิตรผล ก่อนหน้านี้มีประสบการณ์ชวนขนหัวลุกให้เห็นมาแล้ว การเรียกเอเลียส ดอเลาะและปวีตันทเตมี มาเสียบแทนพรรษาเหมวิบูลย์แฟนบอลส่วนใหญ่ยังมองว่าในทีมระดับไทยลีกหนึ่งยังมีนักเตะตัวเลือกที่เล่นดีกว่านี้อีกเยอะ ทว่าเห็นรายชื่อปราการหลังที่คาดว่าจะเป็นแกนหลักอย่างมานูเอลทอมเบียนและโจนาธานเข็มดี ทุกคนต่างเบาใจ แต่เมื่อถึงทัวร์นาเมนต์จริงๆ มาโน่โพกิ้งจับเอากฤษดากาแมนมายืนคู่ทอมเบียแล้วสามารถเล่นดี ตำแหน่งนี้ก็คงไม่ต้องถึงมือเอเลียส ดอเลาะและปวีตันทเตมีก็เป็นได้ อย่างไรก็ตามเกมที่เจอกับสิงคโปร์ในรอบแรกนัดสุดท้าย ซึ่งต้อง rotation เพราะทีมชาติไทยเข้ารอบไปแล้ว มาโน่โพกิ้งก็ต้องการจะเห็นว่านักเตะที่เรียกเข้ามาสู่ทีม แต่ละคนมีศักยภาพเป็นอย่างไรบ้าง เพื่อจะเป็นทางเลือกใหม่ๆให้หยิบใช้งานในรอบต่อไป หากตัวหลักเจ็บหรือติดโทษแบน ตำแหน่งที่หลายคนหวั่นใจว่าอาจจะเป็นบ่อให้นักเตะสิงคโปร์ใช้ความเร็วโจมตี ก็คงหนีไม่พ้น2คนนี้แหละ ทว่ามาถึงเวลาต้องเล่นกันจริงๆ ที่ต่างก็หวั่นไหว กลายเป็นความผิดคาด เมื่อเอเลสดอเลาะเล่นด้วยความรัดกุม ใช้ความใหญ่ของร่างกายให้เป็นประโยชน์ในการเล่นลูกกลางอากาศ และไล่บี้ไม่ให้แนวรุกของสิงคโปร์ใช้ความเร็วลากจี้เข้าหาได้ง่ายๆ อีกทั้งเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเองด้วยการทำประตูให้ทีมขึ้นนำ1-0 ขณะที่ปวีตันทเตมี งัดเอาลูกทีเด็ดด้วยการดักเก็บกินจังหวะ2ได้ดี สามารถดับมิติในเกมรุกของสิงคโปร์ให้เงียบเหงาไปได้ ลูกโฉงชางฟาวง่ายๆเรียกจุดโทษใบแดงไม่มีให้เห็น กลายเป็นปวีคนใหม่ที่แฟนๆต่างชื่นชมว่านี่คือกองหลังทีมชาติไทยที่สามารถฝากผีฝากไข้ได้ในยามคับขัน แน่นอนว่าในเกมเอาชนะสิงคโปร์ 2-0 ทั้งเอเลียสและปวี ดึงเอาฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยม กลบเสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่ก่อนหน้านี้ใครเห็นรายชื่อต่างร้องยี้ลงความเห็นไปก่อนแล้วว่ามาโน่เรียกติดทีมชาติได้อย่างไร ถึงตอนนี้เชื่อว่าหลายคนคงหายสงสัย และคาใจไปได้เปาะหนึ่งแล้ว อย่างน้อยๆ แม้จะไม่ได้เป็นตัวหลักในตำแหน่งปราการหลังตัวสุดท้ายไปจนจบ แต่ทั้งสองคนแสดงให้เห็นว่าพวกเขาคืออะไหล่ชั้นยอดที่พร้อมจะลงเล่นหากถูกเรียกใช้งานในเกมถัดไป